ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้ ทางเพจอ้อยคั้นน้ำไร่สมใจและก็ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็ ภารกิจก็มาตัดอ้อยนะครับ นี่ตัดอ้อย ตัดอ้อยที่อ่า ยังไงฮะอ่าอ้อยที่ค้าง อ้อยอ้อยอ้อยค้างค้างปีค้างค้างกอนะครับ ก็คือที่ อ่ายังตัดไม่หมดก็มาตัดเล็มไปเรื่อยๆนะครับ ตัด พาไปคั้นน้ำเล็มไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นอ้อย เหลืองเกษตรศาสตร์ หกสิบ นะครับ ซึ่งผมก็ ได้ล้างได้เว้นไว้นะครับ จากที่ว่าตัดเบื่อครั้งที่แล้ว นะครับ และทีนี้เราก็มาเล็มตัดเฉพาะที่ว่าต้นแก่ๆต้นแก่ๆนะครับ ส่วนต้นที่ว่ายังไม่แก่ นะครับ นี่ก็คือเราก็ ล้างไว้ก่อน นะครับล้างไว้ก่อน อันนี้ก็ อยู่นี้ก็จะเหลือตากแดดไว้นะครับ ก็คือเราก็ตากแดดไว้ ก็อีกประมาณเดือน เดือนหนึ่งตากแดดเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เราก็ จะตัดได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ลอกกาบตากแดดไว้เนี่ย ก็อาจจะช้ากว่าเดือน หรืออาจจะเป็นสองเดือนสามเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยครับถ้าเราลอกกาบแล้วก็เราตากแดดไว้แบบนี้นะครับ เขาก็ อาจจะหวานเร็วนะครับ จะหวานเร็วเราก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถมาตัดคั้นได้อีกนะครับ เนี่ยนะครับก็คือที่ ที่เว้นไว้ที่ล้างไว้นะครับ เนี่ยตามที่เห็นอันนี้ผมก็เล็มเล็มตัด นะครับ นี่ก็เล็มตัดเฉพาะ อ่าเนี่ยครับต้นที่แก่ ส่วนนะครับที่ต้นแบบนี้ก็คือล้างไว้ลอกกาบตากแดดไว้นะครับ ตากแดดไว้ ซึ่งก็ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ว่า เราจะได้มี อ้อย ขายได้อยู่เรื่อยๆนะครับคั้นได้อยู่เรื่อยๆ และทีนี้นะครับก็คือหน่อใหม่ อย่างหน่อใหม่ที่เขาจะงอกนะครับเขาก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ส่วนต้นแบบนี้นะครับ ส่วนต้นที่ว่าเรา อ่าล้างไว้แบบนี้เนี่ย เนี่ยอายุก็อาจจะประมาณ ถ้านับอายุจริงก็ประมาณห้าเดือนหกเดือนนะครับ แต่ถ้าพอเราลอกกาบไว้ปุ๊บเนี่ย ความหวานก็จะมาเร็วเราก็จะตัดได้อยู่เรื่อยๆคั้นได้อยู่เรื่อยๆนะครับ และทีนี้ก็คือพวกตอแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นอ้อยอ้อยตอที่หกแล้วนะครับ ก็คืออ้อยตอที่หกแล้ว ทีนี้พอเราตัดรุ่นนี้เสร็จแล้วนะครับ พอเราตัดต้นที่ว่าเราล้างไว้หมดแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็ ก็จะตัดทำสาวไปเลย คือตัดล้างกอไปเลยนะครับ หลังจากที่ว่าตัดรุ่นนี้หมด ก็ล้างกอให้เขาขึ้นใหม่ไปทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะได้ อ้อยใหม่ๆ อ้อยตอใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเว้นไว้แบบนี้ โดยที่ว่าเราไม่ ไม่ตัดออกหมดนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ย อ่าหน่ออ้อยรุ่นต่อไปเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบสเปะสปะ แล้วก็อาจจะขึ้นมาคือ ไม่ได้ขึ้นมาจากส่วนลึกของดินเท่าที่ควรนะครับ อาจจะขึ้นแค่ อ่า ขึ้นแค่ เฉียดเฉียดดิน นะครับ ขึ้นแบบตื้น นะครับ ขึ้นแบบตื้น ก็ถ้ามันขึ้นตื้นเนี่ยเราก็จะมีปัญหาในเรื่องอ้อยล้มนะครับ เพราะฉะนั้นพอหลังจากรุ่นนี้แล้วเนี่ย เราก็จะตัดทำสาว โดยที่ว่าตัดให้ลึก ให้ลึกลงนะครับ ต่ำกว่าหน้าดินประมาณสองหรือสามนิ้ว นะครับ เราก็จะได้อ้อยใหม่ ที่ขึ้นมาจากส่วนลึกของดินก็จะเป็นอ้อยใหม่นะครับ แล้วก็จะขึ้น สมบูรณ์กันอีกนะครับ คือกลายเป็นอ้อยใหม่ไปเลย นะครับ แต่ถ้าเราไว้แบบนี้ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะขึ้นไม่สวยแน่นอนนะครับ เพราะมันจะขึ้นมาจากส่วนตื้นบ้างส่วนลึกบ้าง อะไรก็ขึ้นแบบสเปะสปะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเป็นรุ่นๆกันนะครับทำเป็นรุ่นๆไป นะครับ เราก็ อย่างรุ่นนี้เราเว้นไว้แล้ว เราล้างไว้เราตัดไม่หมด เราตัดเรื่อยๆ แต่พอรุ่นต่อไป พอรุ่นนี้แก่แล้วเราก็ตัดทำสาว นะครับ ตัดทำสาวเราก็จะได้อ้อยใหม่ อ้อยใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ ปีหน้าเนี่ย มันก็ทั้งหมดก็จะได้เป็นอ้อยใหม่ทั้งหมดก็เหมือนกับเราปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าเราทำสาวใหม่ นะครับ ทีนี้ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ว่าผมอยากจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คือ สถานการณ์แบบเดิมแบบทุกปีทุกปีตอนนี้ก็ กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็คือเดือนนี้เดือนกรกฎา เดือนกรกฎาของทุกๆปีนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเริ่มกันตั้งแต่เดือน มิถุนา ผมสังเกตดูนะครับ ก็คือทุกๆเดือนของเดือนมิถุนาเนี่ย แล้วก็ยาวไปจนถึงปีใหม่ นะครับ จะเป็น ช่วงที่ว่า อ้อยขาดตลาดทุกปีนะครับ อ้อยขาดตลาดทุกปีเลยคือช่วงนี้ ส่วนอ้อยที่จะล้นตลาดนะครับ อ้อยที่จะล้นตลาดมากของทุกปีเหมือนกันก็คือช่วงตั้งแต่ปีใหม่ จนถึง เดือนพฤษภา เนี่ยครับคืออ้อยจะล้นตลาดมากๆคนที่ปลูกอ้อยบางคนเนี่ย ไม่มีพ่อค้าน้ำอ้อยไปซื้อมีการขุดทิ้งก็มีนะครับหลายเจ้าเลย ขุดทิ้งเพราะว่าอ้อยแก่จัดอ้อยเยอะ นะครับ ขุดทิ้งหลายเจ้านะครับ ทีนี้ก็ ก่อนหน้านี้นะครับก็มาติดต่อผมกันหลายเจ้าแต่ทีนี้ก็บางครั้งก็ ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเพราะว่าช่วงที่ว่ามันอ้อยเยอะอ้อยล้นตลาดเนี่ย ก็คืออยู่ในช่วงนั้นนะครับมีนาเมษาพฤษภา หรือว่ากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยก็จะเป็นที่ว่าช่วงอ้อยล้นตลาดอ้อยเยอะ นะครับ ก็ทำให้แต่ละคนนะครับแต่ละเจ้าที่ว่าปลูกอ้อยใหม่ ปลูกอ้อยใหม่ๆโดยที่ว่ายังไม่มีลูกค้าประจำ คือยังไม่มีลูกค้า อ่าพ่อค้าขายน้ำอ้อยไปไปซื้อ ต้นมะคันนะครับ พออ้อยแก่ นะครับก็ทำให้บางคนเนี่ยก็ท้อไม่อยากปลูก เพราะว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าอ้อยเนี่ยแก่พร้อมกันหมดก็ทำให้ขายยาก นะครับต่างคนก็ ต่างมีอ้อยเป็นของตัวเองกันมีเจ้าประจำกัน เลยทำให้ เจ้าใหม่ที่ว่ายังไม่มีลูกค้า พอปลูกแล้วก็ท้อนะครับขุดทิ้งไถทิ้ง นะครับ แต่พอมาเดือนนี้นะครับเริ่มตั้งแต่มิถุนากรกฎาเนี่ย มันก็เข้ามาอีหลอบเดิมอีก ก็คืออ้อยขาดตลาดอีก ตอนนี้ก็คือโทรหาผมกันเยอะมากนะครับพ่อค้าน้ำอ้อยก็หลายเจ้า โทรหาอ้อย ทีนี้ผมก็ พอเข้าช่วงนี้จริงๆก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เพราะอ้อยมันก็ขาดจริงๆ เหมือนอย่างของผมเองตอนนี้นะครับก็มีไม่เยอะแล้วนะครับก็มีไม่เยอะก็ ผมคิดว่าของผมเองก็น่าจะตัดคั้นได้อีกประมาณเดือนหนึ่ง นี่ก็จะหมดแล้วนะครับ ก็จะหมดแล้วและทีนี้ของใหม่ที่ขึ้นใหม่เนี่ย ก็ยังไม่แก่ก็ยังคั้นน้ำไม่ได้ยังตัดคั้นน้ำไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือจะคุยกับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับหรือว่าคนที่ว่า คิดอยากจะปลูกอ้อยนะครับ ให้ท่านศึกษาตลาด นะครับศึกษาตลาดดูว่า เราจะทำยังไงจะปลูกยังไง ให้อ้อยของเราเนี่ย มาเริ่มแก่เรียกว่าเริ่มตัดได้ตั้งแต่เดือนมิถุนา จนไปถึงปีใหม่ นะครับ ถ้าท่านปลูก โดยที่ให้ ให้อ้อยแก่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปถึงปีใหม่ เนี่ยก็คือท่านจะได้เงินเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ว่าอ้อยขาดตลาด ก็ ท่านลองหาวิธีดูนะครับหาวิธีดู ปลูกดูนับเดือนดูนะครับนับนับเดือนไปดูว่า เริ่มนับตั้งแต่มิถุนาลงไป นะครับมิถุนาลงไปนับให้ครบสิบเดือนดูนะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยจะตัดได้ก็อายุประมาณสิบเดือน นับลงไปดูนะครับว่าท่านจะปลูกเดือนไหนแล้วให้อ้อย เริ่มแก่เริ่มตัดได้เดือนมิถุนาหรือเดือนกรกฎา นะครับ ถ้าอ้อยแก่ช่วงนี้แหละครับ คือท่านได้เงินแน่นอนไม่ต้องเครียดเลยว่าอ้อยขายไม่ได้ ไม่ต้องจะตัดทิ้งไถทิ้งอยู่นะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่มิถุนาไปจนถึงปีใหม่เนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าคือวิ่งหา วิ่งหาอ้อย นะครับ เพราะอ้อย ทุกๆที่ส่วนมากแล้วก็ก็คือจะหมดกันช่วงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เรามาคุยกันเรื่องนี้ก็ให้ เพื่อนๆนะครับหรือว่าท่านที่คิดอยากจะปลูกอ้อยก็ได้พิจารณากันนะครับว่าจะทำยังไงให้อ้อยได้แก่ช่วงนี้นะครับ ก็คือลองลองนับไปดูนะครับก็ช่วง ก็คือสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน อะไรแบบนี้ครับก็คืออ้อยจะตัดได้ช่วงนี้ ก็แล้วแต่ดินแต่น้ำนะครับก็ บางที่เนี่ยก็อาจจะตัดได้เก้า แปด เก้าเดือนนี่ก็ตัดได้แล้วบางที่ก็อาจจะเป็นสิบ สิบเอ็ดเดือนก็แล้วแต่แต่ละพื้นที่แต่ละดินนะครับ หรือว่าการดูแลอันนี้ก็จะสำคัญแต่ก็เฉลี่ยทั่วๆไปก็คือสิบเดือนนะครับ ปลูกแล้วก็นับมาเลยสิบเดือนก็เริ่มตัดขายได้ นะครับก็ลองลองพิจารณาตัวนี้ดูนะครับแล้วว่าท่านก็จะได้ ไม่ได้เสียใจไม่ต้องเสียใจไม่ผิดหวังกับการปลูกอ้อยนะครับคือขายได้แน่นอนนะครับพิจารณาช่วงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็วันนี้ก็เล็กๆน้อยๆก็คือมาคุยกัน นะครับเรื่องนี้คือเรื่องอ้อย ขาดตลาดอ้อยล้นตลาดเราจะทำยังไงกันนะครับก็หวังว่ามีประโยชน์กันบ้างนะครับก็กลับไปนำคิดกันดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ